สวัสดีครับนะฮะโอ้โหวิวมันสุดๆจริงๆเลยมุมนี้นะฮะ นี่ฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่จุดกางเต็นท์ ภูชมดาวจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะฮะเห็นทะเลเห็นไหมเห็นไหม อยู่ไกลๆลิบๆนะฮะ นี่เลยนะฮะเป็นจุดกางเต็นท์จังหวัดภูเก็ตที่อยู่บนเขาแล้วมองเห็นทะเลด้วยอะไรอย่างนี้ เจ๋งมากๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ขึ้นเขามาหน่อย นะก็จะเป็นลานกางเต็นท์แบบเรียบๆด้านล่างเหมือนเขาทำใหม่นะ เดี๋ยวให้ดูจากด้านบนนะ นี่ฮะก็จะเห็นวิวแบบทะเลแบบสวยงามแบบไกลลิบแล้วก็พระอาทิตย์ตก มุมนี้เลยนะฮะน่าจะอยู่แถวๆนี้พระอาทิตย์ตกน่าจะแถวๆนี้ นะ ซึ่งก็จะเป็นทางด้านใต้นะของเกาะภูเก็ตนั่นเอง นะครับ นี่เลยฮะ นี่มีไฟพ่วงด้วยนะฮะนี่ให้ชมกันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบริเวณที่ ทำใหม่แน่ๆเลยนะฮะดูหญ้าสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย สงสัยคนมากางกันเยอะในด้านล่างเหมือนกำลังจะเคลียร์พื้นที่นะฮะทำเป็นชั้นๆ นะฮะกำลังเริ่มทำเป็นชั้นๆด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันเลย นี่ฮะโอ้โหยังมีบริเวณนี้อยู่ด้วยนะฮะนี่ นะครับสามารถกางเต็นท์ได้ผมว่าน่าจะประมาณ สามสิบหลังได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นด้านบน นี่ ให้ดูโดยรอบก่อน แม่นั่งเล่นแบบ คิดดูดิ นั่งตรงนี้มันใช่เลย เนี่ยเย็นกว่านี้หน่อยนะนั่งตรงนี้มันใช่เลย นะฮะ คือมันดู background จะไกลนะแต่ดูด้วยตามันใกล้มากเลย นะฮะ นี่ก็ยังมีพื้นที่เยอะเลยทีเดียว นี่พื้นที่ด้านบนนะฮะสามารถกางเต็นท์ได้เยอะเลยเหมือนกันนะฮะผมว่าวันนี้ก็น่าจะยี่สิบสามสิบเต็นท์ได้เลย นะแต่เดี๋ยวต้องดูห้องน้ำก่อน นี่มีกังหันลมด้วยนะฮะ กังหันลมด้วย เนี่ยพื้นที่กางเต็นท์เยอะอยู่พอสมควร นะครับ ก็จุดกางเต็นท์ ภูชมดาวนะฮะก็ ค่ากางเต็นท์ถ้าเอาเต็นท์มาเองนะฮะก็คือคนละหนึ่งร้อยบาทอ่า ก็จะเป็นราคามาตรฐานนะ แต่ถ้าจะเช่าเต็นท์เนี่ย เมื่อกี้เขาบอกอะไรลืมไปแล้วอะสี่ร้อยหรือห้าร้อยประมาณนี้สองคน อ่าก็จะมีเครื่องนอนให้ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็สามารถกางบนนี้ก็ได้หรือกางด้านล่างก็ได้แล้วแต่ นะฮะ นะครับมีเอ่อเขาเรียกอะไร เครื่องนอนให้มีอาหารเช้าให้สำหรับคนที่ไม่ได้เอาเต็นท์มานะฮะแล้วด้านหลังนู้นนะมีถนนตัดกั้นนิดนึง บริเวณนั้นก็ยังสามารถกางเต็นท์ได้อีกนะฮะ นี่สามารถกางได้อีกแปลว่าสงสัยแบบคนเริ่มมากางเต็นท์กันที่นี่เยอะพอสมควร อ่า ในบริเวณก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถทำอาหารได้นะฮะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยสามารถ สั่งพวกหมูกระทะชาบูอะไรเงี้ยจองไว้ก่อนแล้วก็พวก คือทำได้แล้วก็สามารถสั่งพวกอาหารตามสั่งก็ได้ <laughs> เต็นท์นี้สวยดีสี สีสวยดี นี่ด้านบนก็วิวไม่แพ้กัน นะฮะ ก็สวยงามนะฮะแล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้บริเวณนี้นั่งชิลอะไรอย่างนี้นะ น่าจะโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็พวกนี้น่าจะเป็นเต็นท์สำหรับเช่านะฮะ นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่าอยู่ เยอะอยู่เหมือนกันนะสิบกว่าหลัง นี่เลยฮะ ภูชมดาวนะฮะภูเก็ตแน่ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะแต่ช่วงตอนนี้ก็ณตอนนี้เที่ยงนะ <laughs> ก็จะดูแบบร้อนๆนิดนึง ตอนเที่ยงก็จะแบบอากาศแบบสุดๆนะแต่เวลาดูในภาพมันก็จะสวยนะท้องฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าโดนแดดก็ร้อนนะฮะแต่ถ้าเข้าที่ร่มก็เย็นสบาย นะครับ เนี่ยฮะแล้วเราก็จะเห็นวิวแบบนี้ โอ้ ฮะเราเห็นทะเลอย่างเงี้ยนะคือเหมือนสีมันสีเดียวกันเลย ทะเลกับ ท้องฟ้าเนี่ย สวยงามเลย แล้วอันนี้เดานะฮะว่าเขากำลังเริ่มปรับพื้นที่เรื่อยๆนะ นี่ฮะด้านล่างเนี่ยโหเหมือนกับ สงสัยแบบ คนเริ่มนิยมขึ้นเรื่อยๆนะกางเต็นท์ที่ภูเก็ตเนี่ย นะก็จะมีเนี่ยพื้นที่ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูบริเวณห้องน้ำกันดีไหม ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะฮะ <laughs> ร้อนๆนี่ให้ดูวิวนะฮะ ไม่ใช่อะไรนี่คือวิวห้องน้ำนะฮะนี่อยู่ในห้องน้ำนะฮะ โอ้โหโอเคเลยทีเดียว นี่ฮะ อ๋อห้องน้ำก็ก็คือก็เจอแยกชายหญิงโอ้โหแต่แบบ นั่งวิวแบบนี้ <laughs> ใช่เลย ห้องน้ำโอ้ยดูถือว่าสะอาดมากเลยนะแยกชายหญิงสองห้องนะอย่างทั้งหมดสี่ห้อง
ข้างบนก็มีนะ
อ๋อข้างบนก็มีด้วย
มีสี่ห้องหญิงสองชาย
นี่ฮะหรือว่าเราเขินๆแล้วก็ปิดก็ได้ หรือจะเปิดก็ได้ นี่แล้วเราก็ได้รีวิวแบบนี้ดูโอ้โห แล้วเราก็ อาบน้ำกันไป นะแต่ฝั่งนู้นไม่รู้มองเห็นมานะ แต่ถ้าเราใจกล้าพอเราก็ใช่ไหมเพื่อความสุนทรี โอเคเลย นะสำหรับห้องน้ำนี้เป็นบริเวณร้านอาหารโอ้โหร้านอาหารก็วิวดีนะเนี่ยคือจริงๆก่อนหน้านั้นก็คงจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่า โหวิวดีจริงๆอ่ะดูดิ เนี่ยฮะ สุดๆไปเลย นะฮะเนี่ยฮะแล้วก็นั่งทานอาหารกันไป นะปิ้งหมูปิ้ง ชาบู กันไป เนี่ยด้านนอกก็เป็นบริเวณจอดรถนะสามารถจอดได้ ตามทางก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน โอ้ยแต่วิวดีมากเลยตรงเนี้ย สุดๆเนี่ย คือบางที่เวลาจุดกางเต็นท์บางที่มันไม่มีที่นั่งเล่นไง มันจะโล่งๆไงบางทีสำหรับอย่างผมผมไม่ค่อยมี flysheet หรือ tarp หรืออะไรมาปู <laughs> ผมก็จะนั่งแบบเนี้ยโอ้ยโอเคมากเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ดูวิวแบบเนี้ยโอ้โหผมสามารถนั่งได้เป็นวันเลยนะ <laughs> นั่งอยู่ตรงตรงนี้ได้เป็นวันเลยนะแบบเนี้ย โอ้เจ๋ง นะครับแล้วก็ไม่ร้อนด้วยเนี่ยลมเย็นสบายเลย โอ้ดี ดีสุดๆเลย โอเคฮะไงก็ประมาณนี้นะจุดกางเต็นท์ ภูชมดาวภูเก็ตนะครับ